ดำก็ไม่หนักหัวใครถึงบ้านนอกแล้วไงไม่เห็นต้องมาด่า ไม่สวยและไม่รวยเส้นสายจนก็เจียมหัวใจไม่คอยใครเมต
ทั้งหมด หนึ่งพัน บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
สุดยอดเลยขอบคุณมากนะจ๊ะ นี่คือสอนไปนิดๆหน่อยๆนี่สามารถทำเองได้อย่างคล่องแคล่วเลยฉลาดจริงๆเลย
ก็ต้องขอบคุณพี่เขียวนั่นแหละจ้าที่ช่วยสอนให้น้องทุกอย่างอ่ะ ไม่งั้นนะนะตอนนี้น้อยก็คงทำอะไรไม่เป็นอ่ะเก๊ๆกังๆอ่ะ
ไม่เป็นไร ไอพี่เขียวเนี่ยนะมันเป็นคนที่ว่าทำความดีไม่เคยหวังผลตอบแทนนะเดี๋ยวพอได้เงินเดือนออกมาแล้วก็ค่อยเลี้ยงส้มตำซุปหน่อไม้ปลาดุกย่างแล้วก็ คอคอหมูย่างก็พอแล้วแค่สี่เมนูก็พอ
โอ้ยโอเคเลยจ้าเอาเป็นว่าพี่ไปล้างท้องรอได้เลย
โอ้โอ้ พอพูดถึงส้มตำที่กำลังจะเกิดขึ้น ส้มตำที่กินไปเมื่อกี้ก็อยากจะออกมาสู่โลกภายนอกเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ทางนี้เลยค่ะ
เติมน้ำมันก่อนนะ
เท่าไหร่คะ
เต็มถังครับ นี่ตัวเองเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันดี
ไปเดินห้างก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยว
เดินห้าง
อยากไปทะเล
ไปทะเล อยากกินกุ้งได้เลยเดี๋ยวจัดให้ นะ ไปที่ไหนกันดีอะทะเลชะอำ ได้ได้ ไปกัน
ไอ้แก ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาไง
ลงให้โง่ลงกูก็ตายสิวะ น้อง น้องครับเติมเสร็จหรือยังครับเดี๋ยวพี่จะต้องรีบไปแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
เร็วๆสิ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แกเปิดรถกูเดี๋ยวนี้ ไอ้แก วันนี้แกกลับไปหยอดน้ำก็ตำแน่ ตายวันนี้
คุณนายคะ เอ่อ สามีคุณนายยังไม่ได้จ่ายตังค์นะจ๊ะ
เธอก็ไปเก็บกับนางเมียน้อยคนนั้นสิไม่เกี่ยวกับฉัน
ค่อยครับค่อยครับค่อยครับค่อยลงครับพี่ ช้าๆครับช้าๆครับ ช้าๆครับช้าๆครับค่อยๆครับค่อยๆครับ ครับนั่งครับนั่งนะครับนั่งนะครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับไปไปเร็วเร็ว
เกือบไม่ทัน อ้าว แล้วค่ารถอ่ะ ได้ทำบุญแต่เช้าเลย
น้อยต้อง ขอโทษจริงๆนะคะผู้จัดการที่ปล่อยให้ลูกค้าหนีไปทั้งที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้อยมันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะดีนะที่ร้านเรามีกล้องวงจรปิด เดี๋ยวดูป้ายทะเบียนรถนะแล้วก็ไปแจ้งความและให้คนขับรถคันนั้นเนี่ยมาจ่ายตังค์
โอ้ โชคดีเหลือเกินที่ว่ามีกล้องวงจรปิดนะนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
พี่คะ มาแน่นะคะ พี่ไม่ใส่
ไม่สตอแน่ค่ะพี่เป็นสายแบลนะคะไม่ใช่สายสตอค่ะพี่เพิ่งโทรเช็คน้องตะกี้นี้เองนะคะพอพอดีมันเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนนะคะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้น้องกำลังรีบมาที่สุดเลยค่ะ นะคะใจร่มๆใจร่มๆ
ค่ะ สวัสดิการค่ะสวัสดิการพี่ขอน้ำหน่อยค่ะน้ำค่ะ
รับสายสิ
ใครโทรเข้ามาครับน้องยี่หวา พี่เห็นโทรมาตั้งหลายสายแล้วนะไม่รับหน่อยเหรอครับ
เจ้ากรรมนายเวร ไม่ต้องสนใจ
เติมเท่าไหร่คะ
เต็มถังครับผม
ดีเซลใช่ไหมคะ
ครับผม
บริษัทแสงทองจำกัด คุณยี่หวา เฮ้ยตัวจริงสวยมากเลยอะ
เฮ้ยทำการภาษาอะไรกันวะไม่เติมน้ำมันกันหรือไง
โอ้ย โอ้
เสร็จหรือยังเนี่ยกองถ่ายโทรตามซะแย่อยู่แล้ว
อ่าพันห้าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว
หือ
เมื่อกี้อ่ะ คุณน้องยี่หวายในรถตู้
ในรถตู้คันนี้
ใช่ตัวจริงสวยมาก สวยมากเลยอ่ะ
น้อยน้อยน้อย คือว่าเธอกำลังทำงานอยู่ในขณะนี้ หน้าที่ของเราคือเติมน้ำมันแล้วเธอเติมให้คันนี้ไม่ทันแล้วเขาก็โกรธแล้วก็ขับออกไปเธอจะมาตื่นเต้นอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ ยกกอง
ค่ะ พระเอกเขาเบื่อเขาหน่ายเขาสุดจะทนแล้วค่ะที่ต้องรอ
แต่ยี่หวามาสายแค่สองชั่วโมงเองนะคะ แค่นี้ก็ทนไม่ได้ พระเอกโนเนมก็เงี้ยไม่รู้แล้วไงว่าจะดังพลุแตกหลังจาก เอ็ม วี on air ไปแล้ว <laughs> โง่จริงๆ
ค่ะทั้งโง่ทั้งงี่เง่า อีกหน่อยคนคงเอื่อมกันทั้งวงการ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ยี่หวากลับแล้วนะคะ
เดี๋ยว ไม่คิดจะไปขอโทษทีมงานหน่อยเหรอ
ก็ยี่หวาไม่ใช่คนผิดนี่คะ ไอคนที่ผิดเนี่ย คือไอพระเอกที่พี่จ้างมาต่างหาก ยังไงพี่อาทิตย์ก็เคลียร์ด้วยแล้วกันนะคะ
ยี่หว่าไม่ผิดยี่หว่าไม่ผิด ค่ะเอาที่สบายใจเลยนะคะน้องยี่หว่า หลงตัวเองจนกูไม่กลับละ แยกผิดแยกถูกไม่ออก ดู
ลูกน้องเสเข้มนี่หว่า มันส่งมาตามล่าเราที่นี่เลยเหรอวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย สวยจริงๆเลย
เรียบร้อย นี่ก็ได้ช่วยข่าวนะพี่ พี่ต้องไปเติมเพิ่มอีก
ใจมากก็เด้อถ้าไม่ได้เองอ่ะข้าคงแย่ล่ะ
นี่เมื่อเช้าก็เติมเต็มถังเนี่ยแล้วทำไมอยู่ๆมันหมดอ่ะหรือว่าถังมันรั่วพี่
ข้าขับรถหลงไปหลงมาต่างหาก
อืมแล้วบอกว่าแม่นเส้นทางโอ้โหขี้โม้เนี่ยพี่สงสัยวันเนี้ยทำงานจนคุ้มแล้วก็ขาดทุนจนยับเลยใช่ไหม
ไม่ขาดทุนสักนิดเลยเว้ยอย่างน้อยข้าก็รู้เส้นทางเพิ่มขึ้น วันนี้ข้าจะพลาดนะแต่พรุ่งนี้เองคอยดูไม่มีพลาด
ไม่มีพลาดจ้าเพราะหนุ่มคิดบวกพระเอกโรคสวย
เอ้ย เองคอยดูละกัน
ฉันจะคอยดูจ้ะ
ข้าให้โอกาสอีกทีนะ ตอบมา ไอ้นโมพานางน้อยไปที่ไหน
ไม่รู้จริงๆนะเสียฉันไม่รู้โอ๊ย เสีย ฉันไม่รู้จริงๆนี่นะ ฉันไม่รู้จริงๆนี่ เสียอย่า อย่าให้ลูกน้องทำอะไรฉันนะฉันกลัวแล้วเจ็บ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 
แน่นะ
แน่ค่ะ
ฮะ เจอลูกน้องเสียเข้มเหรอพี่ ใช่เหรอ
ใช่สิพี่จำมันได้
นี่มันตามพวกแกมาถึงที่นี่เลยเนี่ย
เฮ้ย ฉันว่าชีวิตของแกสองคนชักจะไม่ปลอดภัยแล้วนะ
ไม่ต้องกังวลหรอกพี่เขียว อยู่ที่สุรินทร์เนี่ยมันใหญ่คับเมืองก็จริงแต่ที่นี่กรุงเทพตัวมันเท่ามดเท่านั้นแหละทำอะไรได้ไม่มากหรอก
แต่คนชั่วอยู่ที่ไหนก็ทำชั่วได้นะพี่ ฉันกลัวจังเลยอ่ะพี่
นี่น้อยแกจะไปกลัวอะไร เราไม่ใช่คนผิดเราไม่ต้องกลัว
ใช่ใช่ถ้าพูดในแง่นี้เราไม่แจ้งความเอามันเข้าตารางก็บุญแค่ไหนแล้ว
โอ้ของเจ๊
ซึ่งเรื่องจริงคือแกควรจะแจ้งความนะน้อย
ฉันไม่อยากให้คนที่บ้านเดือดร้อนนะจ๊ะ
และอีกอย่างเราก็ไม่มีหลักฐานอะไรด้วย
หลักฐาน น้อยเห็น
เห็นอะไรน้อย
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเต็มห้องเลยพี่ ถูกขังเอาไว้อะ
ผู้หญิงถูกขังเอาไว้ ไอ้เสียเข้มเนี่ยมันก็แมงดาดีๆนี่เอง
อืม
คอยดูอะ สักวันจะเปิดโปงพวกมันให้ได้
เดินละเดินเข้ เมืองมาตามความฝันด้วยชีวิตกันดานของสาวกัน
แกคนเดียว
ปากจะได้อาตาจะได้ลืมเลยมาตึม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 อยู่ตรงนี้ โอ้ว่าชีวิตเอ๋ยยังบอกเคยได้สำบายตั้งแต่เช้ายันบ่ายเป็นตะนายน่าอดสู้ดูสิดูในนามันก็แล้งในกระเป๋ามันก็แห้งแห้งขอดเหลือใจ จำใจทิ้งทุ่งนาที่ทุกข์ ทุกข์ทุกข์ทุกข์จนมันท้อเหลือทนเก็บ